หันธรรมยังธัมมานุสตินายังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก
เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษา
และปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาการิโก
เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้
และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า
ท่านจงมาดูเถิด
โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว
ปัจจตังเวทิตัพโพ
วินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ หันธรรมยังธัมมาทิขีติงกโรมาเส
สวากขาตตาติคุณโยภวเสนะไสโย
พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ ความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ไว้ดีแล้ว โยมัคคปังกปริยติวิโมกขเพทนเป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโรกปตนาตถาธาริธาริ
เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม
จากการตกไปสู่โรคที่ชั่ว
วันดามหัง
ตมรณังวรธรรมเมตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด
ธัมโมโยสัพพปานินัง
สรณังเขมมุตตมังพระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น
อันเป็นที่ตั้ง
แห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงเก้าธรรมสหัสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโรง
ข้าพเจ้าเป็น ของพระธรรม
พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธัมโมทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์
และทรงไว้
ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธัมมัสสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม
วันทันโตหัง
จริตสามิธัมมเสวสุธรรมตังข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม
นาทิเมสรณังอัญญัง
ธัมโมเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระธรรมเป็น
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนวัตเตยัง
สัตตุสาสเน
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธัมมาเนนยังบุญยังปสุตังอิทัง
ข้าพเจ้า
ผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสัง
อันตรายทั้งปวง
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินนั้นนั้นการันตเรสังวริตุงวธรรมเน เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป